ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่องนิยายวายฟังฟินฟินนะครับ ปริยวิทย์ต้องขออภัยคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ตลอดทั้งหนึ่งสัปดาห์นี้ ในระหว่างที่อ่านนิยายวายปราบพยศไอ้แป้งอยู่ บรรยากาศข้างนอกฝนตกค่อนข้างแรงนะครับ ในบทนี้ก็จะมีเสียงฝนปลอยๆคละเคล้ากับเสียงอ่านนิยายของปริยวิทย์ไปด้วยนะครับ ถือเป็นการเพิ่มอรรถรสในการรับฟังเพื่อกล่อมเกลาให้คุณผู้ฟัง ได้นอนหลับฝันดีนะครับ เก็บเอาไว้ฟังก่อนนอนอีกรอบหนึ่ง ก็จะดีมากๆเลยนะครับ ปราบพยศไอ้แป้งวันนี้เสนอเป็นบทที่สิบแปดนะครับ บทนี้มีชื่อว่า ปราบพยศไอ้แป้งพาร์ทหนึ่ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับตั้งแต่มีคนอย่างไอ้แป้งเข้ามาในชีวิตของเจ้านายของอรัญ ทุกอย่างก็เริ่มอยู่เหนือการควบคุมเสมอมา เขาจึงคิดแค่ว่า หากปล่อยคนอย่างไอ้แป้งให้ลอยนวล ทุกอย่างก็จะไม่อยู่กับร่องกับรอยอีกต่อไปถึงเวลาแล้วที่คนอย่างเขาจะต้องจัดการตามที่เห็นสมควรสักที และในเมื่อเจ้านายของเขาเปิดทางให้ขนาดนี้ และในเมื่อบอกว่าให้จัดการตามที่เห็นสมควรได้ อย่างนั้นเขาก็จะไม่เกรงใจแล้วกันการเดินทางจากกรุงเทพถึงพัทยาใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงห้าสิบสองนาทีโดยประมาณ แต่สำหรับคนชำนาญการในทุกด้านอย่างอรัญ ใช้เวลาเดินทางเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงกับสิบนาทีก็เพียงพอแล้ว ร้านอาหารกึ่งผับที่ว่า ชื่อว่าร้าน Hangover ชื่อภาษาไทยว่า เมาค้างผับ ผับชื่อดังที่สุดในพัทยาเชียวนะ ไอ้แป้งคนนี้ มันพัฒนาจริงๆ อลันก้าวลงจากรถ พร้อมกับแหงนหน้าขึ้นมองป้ายชื่อ Hangover เมาค้าง แล้วก็ยกยิ้มมุมปาก ก่อนจะเดินเข้าไปด้วยความมาดมั่น พี่แป้ง เขาบอกว่าพี่เป็นช่างซ่อมรถที่หาตัวจับยากเนี่ย มันจริงใช่ไหมพี่ ไอ้ภูเอ่ยถามขึ้นมาด้วยแววตาที่เป็นประกายวาววับ แป้งไม่ได้สนิทกับไอ้ภูมันนักหรอก และตอนแรกไอ้ภูเองก็ไม่ได้มีแก่ใจจะมาสนิทกับไอ้แป้งมันเลยด้วยซ้ำ จับพลัดจับผลูยังไงไม่รู้ จู่ๆอีกฝ่ายก็บอกว่า จะพาไปเที่ยวผับที่พัทยาสนใจไหม แน่นอนว่าคนอย่างไอ้แป้งมันย่อมสนใจอยู่แล้ว ของชอบมันนี่ และประจวบเหมาะกับช่วงนี้ มีหนามยอกอก คอยทิ่มแทงใจของมันอยู่บ่อยครั้งด้วย มันเลยตัดสินใจออกมาปลดปล่อยความกลัดกลุ้ม ได้อย่างไม่ลังเลเลยสักนิด มึงอย่าไปฟังใครเขาพูดมาก ฝีมือกูก็งั้นๆแหละ ไม่จริงมั้งพี่ ดูคุณเคนตะเขาชื่นชมพี่ยังกับอะไรดี ฉันว่าพี่ต้องไม่ธรรมดาแน่ๆ เออ มึงอยากจะคิดอะไรก็คิดไป ไอ้แป้งไม่สนใจมองหน้าของคู่สนทนาของตัวเองเลยด้วยซ้ำ มันเอาแต่กระดกแก้วแอลกอฮอล์ลงไปในลำคอ ท่าทางมาดมั่น สายตาเด็ดเดี่ยว การตัดสินใจเฉียบขาด ทำให้ภูนึกถึงคำพูดของคุณเคนตะที่ว่า แป้งคืออดีตเจ้าของอู่ซ่อมรถที่เก่งที่สุด ที่เป็นที่ต้องการของศูนย์โมดิฟายรถทั้งเอเชียนี้เลยนะสิ มันต้องใช่ มันต้องใช่แน่ๆ ต้องใช่เขาคนนั้นแน่ๆ เออ พี่ ฉันขอถามอะไรพี่หน่อยได้ไหม ถามอะไร พี่ เออ เคย เคยทำงานที่อู่ไหนมาก่อนเหรอ ทำไม ก็ฉัน คิดว่าฉันคุ้นเคยกับลีลาท่าทางของพี่ ในตอนที่พี่ลงมือโมดิฟายรถให้กับคุณเคนตะมากๆเลยนะพี่ คือเอาจริงๆ ก็คุ้นตามานานแล้วล่ะ ตั้งแต่ที่พี่ลงมือทำรถให้ลูกค้าหลายครั้งแล้ว เพียงแต่ครั้งนี้ เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นเต็มตาทุกขั้นตอนที่พี่ทำคนเดียว ฉันรู้สึกประทับใจพี่มากเลยนะพี่ เออ ขอบใจมาก อูกูเป็นอู่เล็กๆ มึงไม่รู้จักหรอก แล้ว ชื่อละพี่ ชื่ออู่พี่ที่เคยทำน่ะ ชื่ออะไรงั้นเหรอ เฮ้ มึงนี่เซาซีจังวะ บอกไป มึงจะรู้จักหรือเปล่าเหอะ ขนาดคุณเคนตะยังรู้จักเลย ฉันว่าฉันต้องรู้จักแน่ๆ เออ <laughs> ก็จริงอะ บอกมาเถอะพี่ ฉันอยากรู้ใจจะขาดอยู่แล้วพี่ โห ขนาดนั้นเชียว อู่รันนิ่งซาว มึงรู้จักไหม ไม่รู้จักละสิ เฮ้ย ไอ้โพ มึงนั่งลงทำไม ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ พี่ช่วยรับฉันเป็นศิษย์ได้ไหมพี่ ฉันขอร้องล่ะ ฉันเป็นแฟนคลับของ Running Sound มาตลอดชีวิตของฉัน ฉันใฝ่ฝันอยากจะเข้าทำงานใน Running Sound มาตลอด แต่ แต่ว่าที่นั่นไม่ยอมรับคนเลย ฉันก็เลยต้องมาสมัคร ที่ Power Storm แทนน่ะ โห มึงพูดเหมือน Running Sound ยิ่งใหญ่คับฟ้าขนาดนั้น Running Sound มันก็แค่ เขม่าวควัน ที่ติดอยู่ที่ท่อไอเสียรถยนต์ก็เท่านั้น เมื่อเทียบกับ Power Storm มึงได้เข้าทำงานที่นี่ ก็นับว่าโชคดีกว่าใครแล้ว แต่มัน ไม่ใช่ความฝันนี่ แป้งหันควับ ไปมองทางคนที่นั่งคุกเข่าอยู่กับพื้น ด้วยแววตาสุดซึ้ง ความฝัน งั้นเหรอ เขาลืมคำคำนี้ไปนานมากแล้ว พอได้ยินคำนี้ขึ้นมา จึงรู้สึกว่าตัวเขาเองก็เคยมีความฝันเช่นเดียวกัน ทำไมถึงอยากเข้าที่ Running Sound ขนาดนั้น ฉันชอบสไตล์การแต่งรถของ Running Sound ฉันไม่มีปัญญาเอารถเข้าไปแต่งที่นั่นหรอกนะ แต่ฉันอยากเป็นคนที่สร้างสรรค์รถขึ้นมา ด้วยสไตล์ของ Running Sound ด้วยมือของฉันเอง พี่ พี่ช่วยบอกเจ้าของอู่ Running Sound ให้ฉันหน่อยได้ไหม ว่าฉันอยากเข้าไปทำงานที่นั่นจริงๆอะ ได้ไหมพี่ กูได้ยินแล้ว แต่ กูรับมึงไว้ไม่ได้ ทำไมอะพี่ ช่วยฉันหน่อยเถอะนะ ฉันขอร้อง บอกเจ้าของอู่ให้ฉันหน่อย เฮ้ย ไอ้ภู ก่อนอื่นเลย มึงลุกขึ้นก่อนสิ กูจะบอกอะไรมึงให้ กูนี่แหละ เจ้าของอู่ Running Sound เป็นอู่ของกูเอง และที่กูบอกว่ากูรับมึงไว้ไม่ได้ เพราะ Running Sound ตอนนี้นะ มันไม่มีอีกแล้ว พ่อมึงนะปิดอู่กูไปแล้ว คราวนี้ มึงเข้าใจหรือยัง พี่เป็นเจ้าของอู่ Running Sound เหรอพี่ พี่เป็นเจ้าของฉายา ช่างซ่อมวิ่งเปรี้ยวในตำนาน พี่แป้ง ฉันเป็นแฟนคลับพี่ และฉันจะเป็นไปตลอดชีวิต ไอ้แป้งเหลือบมองไอ้ภู ที่กำลัง คลานเข่าเข้ามาเกาะที่ต้นขาของเขาไว้แน่น ทั้งน้ำเสียงสูงปี๊ด และแววตาส่องประกายระยิบระยับ บ่งบอกให้รู้ถึงความจริงใจ ของอีกฝ่ายที่เปี่ยมล้น เขาได้แต่ส่ายหน้าไปมา แล้วจึง ยกยิ้มมุมปากอย่างอดไม่ได้ที่จะภาคภูมิใจในตัวเอง กว่าจะเคี่ยวเข็นให้อีกฝ่ายยอมลุกขึ้นไปนั่งที่เดิมดีๆได้ ก็เล่นเอาเหนื่อยกันเลยทีเดียว เอ๊ะ นี่พี่ว่า พ่อผมปิดอู่พี่ พี่หมายถึง คุณกันนะนะ ก็ใช่นะสิ ไอ้ห่านั่นแหละที่ปิดอู่กู แม่ง ในขณะที่ทั้งคู่สนทนากัน มาจนถึงตรงนี้ เสียงก็เริ่มดังลั่นขึ้นมาเรื่อยๆ แล้ว นักดื่มขาจรสองคน กำลังเป็นที่จดจ้องมองจากนักดื่มเจ้าถิ่น จดจ้องมองมาแบบไม่ละสายตาเลยทีเดียว ในทันทีที่เพลงโปรดของไอ้แป้งมันดังขึ้น จากนักร้องประจำร้าน มันก็ลุกพรวดขึ้น แล้วเดินตรงไปทางด้านหน้าเวที ก่อนจะยื่นเครื่องดื่มให้กับนักร้องคนโปรดของเจ้าถิ่นแถวนั้น ที่พวกเขาทุกคน กำลังนั่งจ้องกันตาเป็นมันพร้อมกับน้ำลายหก พฤติกรรมเช่นนี้ มันช่างชวนให้ได้รับบาทาไร้เงา ไปเป็นรางวัลเสียจริง แต่ทว่า คนเมา มากอย่างไอ้แป้ง มันจะไปรู้เรื่องอะไรกันเล่า <laughs> ให้คุณ ขอบคุณนะครับ กล้าดีจัง พัทยานี่เป็นเมืองเถื่อนนะครับ คุณควรจะรู้เอาไว้บ้าง ไอ้แป้งยกยิ้มหวานให้กับนักร้องหนุ่มคนดังกล่าว ก่อนจะหันหลังกลับเดินมานั่งเก้าอี้ของตัวเอง อย่างไม่สนใจใยดี ต่อสายตาของผู้คนที่กำลัง จ้องเขม็ง พร้อมกับกัดฟันแน่น เจ๋งไปเลยอ่ะพี่แป้ง พี่สนใจนักร้องคนนี้เหรอ เดี๋ยวฉันติดต่อให้พี่ เอาไหมพี่ ฉันจัดการให้พี่แป้งเอง <laughs> วงเล็บ แม้แต่มัน ก็คิดว่ากู ช่างเถอะ ไม่ต้อง กูไม่ได้สนใจ นี่ ไอ้ภู มึงรู้ไหมว่าความฝันของกูคืออะไร มีอู่ซ่อมรถเป็นของตัวเอง ใช่ไหมพี่ ผิด หา ไม่ใช่เหรอ กู อยากเป็นนักร้อง หา พี่เนี่ยนะ ไอ้ภูถามเสียงดัง ลั่นร้าน พร้อมกับใช้สายตามองไปที่ไอ้แป้ง ตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้า หน้าตา ก็พอได้ แต่ แต่ทว่า เมื่อมองขึ้นไปบนเวที แล้วเปรียบเทียบไอ้แป้งกับนักร้องหนุ่มคนนั้นมัน ไปคนละทาง แต่พอคิดว่าอีกฝ่ายคงอยากจะเป็นนักร้องแบบ ซุปเปอร์สตาร์เพลงร็อก แบบ rock and roll ก็เลย พอเข้าใจได้ แต่ครั้นพอได้ฟังประโยคต่อมา ไอ้ภูก็ถึงกลับ หันไปมอง ทางท่านอาจารย์ของมัน สลับกับนักร้องหนุ่มคนนั้น อีกครั้งทันที กูอยากขึ้นไปยืนบนนั้น อยากแต่งตัว ให้สวยที่สุด คำพูดของไอ้แป้ง มาหยุดอยู่ที่ตรงนี้ พร้อมกับความคิดของไอ้ภูที่ว่า แล้วรอยสักมังกรเก้าเสียนของพี่ล่ะครับอาจารย์ วงเล็บ ถามได้แค่ในใจ ไอ้แป้งมันไม่ว่าเปล่า มันลุกขึ้นแล้วเดิน ขึ้นไปบนเวทีทันที ไอ้ภูถึงกับอ้าปากค้าง ใช่ทุกคน ก็ถึงกับอึ้งเช่นกัน พี่ พี่จะทำอะไรอ่ะ เออ พี่แป้ง คือ ไอ้ตายสิ ขอร้องเพลงสักเพลงได้ไหม เออ เออ คือ นักร้องหนุ่มคนนั้นยังไม่ทันจะตอบ ไอ้แป้งมันก็เอื้อมมือไปคว้าเอาไมค์ที่อยู่ในมือ ของอีกฝ่ายมาถือเอาไว้มั่น ก่อนจะหันไปบอกชื่อเพลงที่ต้องการจะร้อง ให้กับนักดนตรี พอได้ยินชื่อเพลง เจ้าของเวทีถึงกับยกยิ้มมุมปาก ก่อนจะเริ่มบรรเลงเพลง ที่ไอ้แป้งขอเอาไว้ทันที <laughs> ถ้าไม่แน่จริง ก็คงไม่ขึ้นมาสินะ ผิดแล้ว คิดอยากจะร้องเพลง แต่ละที ต้องรอให้เมาได้ที่ซะก่อนต่างหาก คนอย่างเขามันช่าง ขลาดเขลา ยิ่งนัก เมื่อดนตรีบรรเลงเพลงขึ้น เพลงที่ขอเอาไว้เป็นเพลงสากล ที่นักร้องหลายคนการันตีแล้วว่าร้องยาก ติดอันดับท็อปสิบ ไอ้คนข้างบนเวทีด้วยกันก็อยากจะลองฟังดูอยู่เหมือนกันว่า จะแน่สักแค่ไหน แต่ไอ้คนที่อยู่ข้างล่างเวที ก็พร้อมที่จะขับไล่ไอ้คนก่อกวน ให้รีบลงมาจากเวทีทันที ที่จะอ้าปากร้อง เอาสิ ร้องเลย ลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะมึง ส่วนคนที่ลุ้นไม่แพ้กัน ก็จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากคุณกัน ใช่ แน่นอนว่าเป็นเขา เขามาเพราะเขาให้เหตุผลว่า คนที่จะปราบพยศไอ้แป้งได้นั้น มีเพียงเขาคนเดียวเท่านั้น จบลงไปแล้วนะครับสำหรับนิยายวายบทที่ สิบแปด ของปราบพยศไอ้แป้งนะครับ ปริยวิทย์ขอย้ำอีกครั้งนะครับ ต้องขออภัยสำหรับเสียงฝนที่รบกวนสอดแทรกเข้ามาในนิยายแต่ละบทของสัปดาห์นี้นะครับ ข้างนอกฝนตก กำลังตกแรงเลยทีเดียวนะครับ อาจจะมีเสียงสอดแทรกทำให้รบกวนโสตประสาทของคุณผู้ฟังนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้อภัยนักเขียนและก็นักพากย์ตัวเล็กๆคนนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนตอนต่อไปของปราบพยศไอ้แป้งในวันถัดไปนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ